ขั้นตอนการสร้าง LINE Official Account พร้อมสมัครเป็น Account รับรองได้เลย วิธีล็อกอินและสร้างบัญชี LINE Official Account สามารถสร้างได้ทั้งผ่านมือถือและเว็บไซต์ แต่แนะนำให้สร้างผ่านเว็บไซต์ เพื่อกรอกข้อมูลได้อย่างสะดวกและครบถ้วน สร้างบัญชี LINE Official Account บนคอมพิวเตอร์ เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ www.linebiz.com/th เลือก Service แล้วไปที่ Line Account Connect จากนั้นคลิกเข้าไปที่สร้างบัญชีรับรองหรือบัญชีทั่วไป บัญชีรับรองคือบัญชี LINE ที่ได้รับการรับรอง โดยจะต้องลงทะเบียนข้อมูลบัญชีและธุรกิจ เพื่อให้ LINE ตรวจสอบ บัญชีประเภทนี้จะสามารถค้นหาผ่าน LINE Chat ได้ และสามารถดาวน์โหลดโปสเตอร์ที่เป็น LINE Characters ไปใช้งานได้ด้วยตนเอง บัญชีรับรอง สังเกตได้จากโล่จะเป็นสีน้ำเงิน และบัญชีทั่วไป โล่จะเป็นสีเทา บัญชีทั่วไป คือบัญชีสำหรับร้านค้าและบุคคล ที่สามารถใช้งานทุกฟีเจอร์พื้นฐานได้ตามปกติ เพียงลงทะเบียนข้อมูลบัญชีสั้นๆ ก็สามารถเริ่มใช้งานได้เลย คลิกที่สร้างบัญชีทั่วไป จะพบกับหน้าลงทะเบียน โดยเมื่อเข้ามาในหน้าลงทะเบียน ให้กรอกข้อมูลบัญชี ประเภทธุรกิจ ชื่อธุรกิจที่จดทะเบียน และข้อมูลผู้สมัครให้ครบถ้วน จากนั้นคลิกที่ดำเนินการต่อ ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งในหน้านี้ หากมั่นใจแล้วคลิกส่งได้เลย เริ่มใช้งานผ่านมือถือ เมื่อสร้างบัญชีแล้วสามารถล็อกอินเพื่อใช้งานผ่านมือถือ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play หรือ App Store โดยค้นหาชื่อ LINE Official Account เมื่อเข้ามาในแอปพลิเคชันแล้ว กดเข้าระบบด้วย LINE อ่านการให้สิทธิ์ในการเข้าถึงแล้วกดอนุญาต ก็จะเข้าสู่หน้าใช้งานของแอปพลิเคชันแล้ว ซึ่งจะพบบัญชี LINE Official Account ที่สร้างไว้แล้ว สามารถเริ่มใช้งานฟีเจอร์พื้นฐานได้ทันที เริ่มใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์ วิธีล็อกอินเพื่อเริ่มใช้งานบนคอมพิวเตอร์ เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ manager.line.biz สามารถล็อกอินได้โดยเลือกที่เข้าสู่ระบบด้วยบัญชี LINE หรือเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีธุรกิจ ในกรณีที่ต้องการใช้อีเมลของที่ทำงาน หรือไม่ต้องการใช้บัญชี LINE ส่วนตัว กรุณาล็อกอินด้วยบัญชีธุรกิจ และหากยังไม่มีบัญชีธุรกิจ กรุณาเลือกสร้างบัญชี ในกรณีที่เลือกสร้างบัญชี สามารถเลือกลงทะเบียนด้วยอีเมล ระบบจะส่งลิงก์ให้กดยืนยันที่อีเมล แล้วใช้งานได้เลย หรือลงทะเบียนด้วยบัญชี LINE ที่มีอยู่อัตโนมัติ เมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้ว จะพบกับหน้าการจัดการหลังบ้าน หรือ LINE Official Account Manager ซึ่งสามารถใช้งานได้ทุกฟีเจอร์ ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official Account LINE for Business www.linebiz.com/th สแกนเพื่อ @linebizth.